เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดฝนตกอย่างหนักในบริเวณพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการโดยพบว่าบนถนนแพรกษาช่วงหน้าตลาดรัศมีอนันต์พลาซ่าต่อแพรกษาอำเภอเมืองมีปริมาณน้ำท่วมฟุตบาททั้งสองฝั่งระยะทางยาวกว่า 1 กิโลเมตรทำให้รถยนต์และรถจักรยานยนต์หลายคันได้รับความเสียหายไปตามๆกันหลังจากลุยน้ำท่วม โดยขณะที่ทางเทศบาลได้เร่งเดินเครื่องสูบน้ำอย่างเต็มที่เพื่อสูบน้ำออกจากพื้นการจราจรโดยเร่งระบายน้ำที่ท่วมขังลงคลองที่อยู่ใกล้เคียง คาดว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาเติมในพื้นที่สถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติก่อนเช้ามืดโดยจุดน้ำท่วมดังกล่าวนั้นบริเวณดังกล่าวเป็นลักษณะแอ่งกระทะเวลาที่มีฝนตกหนักบริเวณดังกล่าวจะเกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำซึ่งชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเล่าว่ามันเป็นปัญหาซ้ำซากมาเป็น10 ปีที่ยังไม่ได้แก้ปัญหาโดยที่ตนเองอยู่ที่นี้มา30 กว่าปีจุดนี้เป็นจุดที่น้ำท่วมประจำส่วนบริเวณแยกหอนาฬิกาปากน้ำบริเวณศาลากลางจังหวัดนั้นก็มีปริมาณน้ำท่วมขังสูงประมาณ 20-30 เซนติเมตรรอบแยกทั้ง 3 ด้านระยะทางประมาณ 300 เมตรเช่นเดียวกันโดยเจ้าหน้าที่เทศบาลนครสมุทรปราการเร่งเดินเครื่องสูบน้ำระบายน้ำที่ท่วมขังออกเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการจราจร ขณะที่เจ้าหน้าที่เทศบาลนครสมุทรปราการเปิดเผยว่าทางเจ้าหน้าที่เร่งระบายน้ำลงคลองมหาวงคลองหัวเกาะอย่างเต็มกำลังคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงสถานการณ์จึงจะเข้าสู่สภาวะปกติ